วันนี้เราต้องไปกองถ่าย MV ของเพื่อนกันเอง มันทำเพลงครั้งแรกเลยนะจริงๆอ่ะก้านต้องไปแสดงด้วยเว้ย เป็นเพื่อนพระเอกหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เท้าของเราเกิดพลิกขึ้นมาระหว่างเล่นบาสนะ ก็เลยอดแล้วจะบอกว่าตอนนี้คือหน้าบวมตาปรือสลึมสลือ เพราะว่านี่มันประมาณตีสี่ครึ่งประมาณตีสี่สี่สิบกว่าๆมั้งก็ตอนนี้ก็มีเพื่อนอีกคนกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ นี่อยู่ข้างหลังตรงนี้ คือชื่อแฟรงก์ก็เดี๋ยวรอมันทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวไปกันนะฮะ ไปครับ
Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun.
นี่คือเชนคน เดิม
The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that
หล่อ ขึ้นเยอะ ไม่เคยชมเลยนะเนี่ยตั้งแต่ เป็นเพื่อนกันมาบอกเลย
อืม
เนี่ยหล่อจริงวันเนี้ย
เนี่ยขนาดมันชมตรงเนี้ยมัน
Christmas songs that we love.
ยังไม่จริงใจเลย
จริง
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you.
เป็นไงครับซีนแรก
แล้วก็ตื่นเต้นจัดแล้วอ่ะจริงๆไม่ใจสั่นเลยอะระเบิดจริงๆแต่ว่าเป็นระเบิดเอฟเฟกต์ฮะ
ตกใจปะ ตกใจปะ
ก็ตกใจอ่ะแต่ก็ต้องไม่ตกใจ
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
ผลจากการนอนดึก นี่คือขอบตา ก็วันนี้เราจะไปกินข้าวกับที่บ้านนะครับ คุณปู่คุณย่าด้วย เลี้ยงเนื่องในวันเกิดกันที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
คนเดียวไม่ได้ต้องสองคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk.
ใหม่ลงต่อ
Happened so fast.
คุณย่ายิ้มให้กล้องหน่อย
อ่ายิ้ม bye bye หน่อย
Went from so lonely to falling asleep in your arms.
บาย คุณปู่เขาจะ เลี้ยงให้ตั้งแต่นู่นแล้วแล้วพอดีแม่เรา ไม่ว่างใช่ไหม
I used to be afraid to fall in love.
ใช่
My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars,
คุณปู่ทักทาย กล้องหน่อยครับ
bruises and broken heart, numbed all the pain.
ทักทาย ทักทายบ๊ายบาย <laughs> ได้ แล้ว
Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
ดีครับ บ๊ายบาย
ดีนะลูก
บ๊ายบาย
ทำมาค้าคล่อง
บ๊ายบาย ก็วันนี้นะครับเรามีนัดกินข้าวกับเพื่อนสมัยมหาลัยที่เราไปกองถ่ายกันมา ก็คือกองถ่าย MV ของเนี่ยแหละเชนก็น่าจะรู้เห็นหน้าแล้วแหละ
ของฉันเอง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเพลงลงไปแล้วแหละ ที่ดูคลิปอยู่อ่ะใช่ปะ
งงงงไปหมดเลยเออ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 ใช่ใช่ใช่ก็ต้องอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
ที่ที่ดูคลิปอยู่อ่ะเพลงลงไปแล้วก็ ฝากไปไปดูกันด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ดูฮะดูปะต้องดูปะเดี๋ยวรอดูเลย
เดี๋ยวต้องไปดู มาแล้วมาครบแล้วนี่บาสนะครับ และนี่ก็นีน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน momo paradise นะครับ ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นแทนตื่นเต้นแทนเพื่อน
ใช่ตื่นเต้นเพลงแรกอาจจะได้สักประมาณสักสิบวิว
เพื่อนทำเพลง ประเด็นคือแต่งเองทำเองทุกอย่างยกเว้น
เออแต่งเอง
เอ็ม วี
With feathers in my hair and braids around my waist, I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shedding skin. Ooh, ah, ooh, ah.
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้านบอร์ดเกมตรง อยู่ตรงไหนนะร้าน Mansion Seven ครับ
แมนชั่นเซเว่นชื่อว่า Dungeon ยี่สิบสี่
ใช่ Dungeon สักอย่าง
Dungeon ยี่สิบสี่อ่ะ จะปิดไวนะเข้าแล้ว
ก็จะปิดประมาณห้าทุ่ม
A bit lighter and freer. I'm so happy to see ya. And the air fills up my lungs and it tickles.
เคร่งเครียดนะฮะแต่ละคน
Oh, what a joyful feeling. I think I'm gonna stay here under all these rays and soak up the sun. Ooh, ah, ooh, ah.